สวัสดีครับไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรในวงการบันเทิง มาฟัง ข่าวของทิดมหาไพรวัลย์นะครับเดินออกกลางรายการของน้าเน็ก เรื่องนินทาประเทศไทยในรายการนั้นนะฮะ ก็ได้ข้อคิดหลายอย่าง ก็ เขาก็มา พิจารณากันนะครับว่า ทิดไพรวัลย์ ตอนหลังจากลาสิกขามาแล้วเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะนะจากที่เคยเป็นพระ นะ เป็นพระ ผมจะ พูดถึงความเห็นของแต่ละฝ่ายแต่ละฝ่ายนะครับ เราก็ให้ท่านผู้ฟังพิจารณาว่าใครเห็นถูกใครเห็นผิดทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในความคิดเห็น นะครับ ผมก็มีสิทธิเสรีภาพและในยุคปัจจุบันนี้นะครับ เป็นยุคสื่อทุกคน มีสื่อแต่เอามาใช้อย่างไรบางคนเอามาใช้ฟาดฟันฝ่ายตรงกันข้าม บางคนเอามาใช้เป็นอุปกรณ์เป็นเครื่องมือในการจัดการฝ่ายที่ไม่ชอบ เวลาชอบก็ชมเวลาไม่ชอบเวลาชังก็ ด่า นินทา แต่สื่อในทัศนะของบัณฑิตนักปราชญ์หรือคนมีปัญญาเนี่ยนะฮะ ต้องพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลฟังด้วยเหตุด้วยผลทั้งคำตินะ หรือคำชม นะครับแม้จะติก็ยอมรับคำติว่าติเพื่อก่อยอเพื่อสร้าง ก็รับได้ หรือจะเป็นคำชมนะฮะ ก็สามารถที่จะ รับได้เช่นกัน แต่ว่า เรามาพิจารณากันนะครับบางครั้งก็เป็นห่วง ปริญญาพจน์ บางคน ยึดติดอย่างนี้เลยนะว่าทิดไพรวัลย์น่าจะเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้แล้ว หมายความว่าอาจจะมองว่าทิดไพรวัลย์เป็นตัวแทนของพระพุทธศาสนา โอมหาปริญญาบางคนในมุมหนึ่งนะบางคนคิดว่า บวชมา18ปีตั้งแต่เป็นอายุ13ถึงอายุ30ต้นๆเนี่ยนะฮะ18ปีแต่สึกออกมาแล้ว ตอนบวชอยู่นะฮะ คำพูดคำจา เผยแผ่ธรรมนะคนเข้าถึง คนวัยรุ่น คำพูดที่คมคายนะฮะคำว่าคมคายคมคำ พูดแล้วคนก็สะดุดใจ เรียกว่าวาทะดีจัดจ้านนะปากจัดจ้านท่านพูดได้ชัดเจน แล้วก็ บอกมาว่าศึกมาจะเป็นกระบอกเสียง ให้สำหรับคนที่ จะทำลายพระพุทธศาสนาหรือทำภาพพจน์ทำปฏิรูปให้ดีขึ้น แต่เมื่อสึกมาแล้วนี่ครับวิถีคนก่อนสึกอาจจะคิดหลายอย่างบางคนบอก เป็นพระบวชมานานๆเป็นเณรบวชมานานๆเห็นคนขายไอติมเข้ามายังคิดเลยขายไอติมก็จะรวยได้ นะ ไปเจอคนขาย ของก็ถามเขาถามคิดว่าถ้าออกมาขายก็จะน่าจะรวยได้เพราะอะไรบวชนาน เหมือนกัน แต่อย่างนี้ตามพระที่มีความรู้นะฮะ ท่านก็เอาหลักธรรมะมาสอนอันนี้พูดถึง คนก็เปรียบเทียบกัน ระหว่างทิดไพรวัลย์เป็นพระเนี่ย กลับลาสิกขาออกมาแล้ว นะครับเป็นพระท่านอยู่ในกรอบในวินัยนะ227ข้อศีลของพระ นะครับอย่างอากัปกิริยาควรจะเป็นพระแม้กระนั้นในครั้งเป็นพระท่านก็ โดน สื่อเล่นงานเหมือนกันอย่างเช่นอากัปกิริยาโดนตักเตือนเหมือนกันว่าท่านไม่สำรวม แต่ครั้นศึกหาราเพศมาแล้วท่านก็บอกว่า ทำอะไรได้ทุกอย่าง ลาสิกขามาแล้ว ทำอะไรได้ทุกอย่าง ก็เลย อาจจะเป็นคอนเทนต์หรือเป็นเพราะว่าเป็นสื่อเพื่อ หาเงินหาทอง ก็เป็นได้ที่เราจะไปทำตัวบุคลิก แต่ผมบอกแล้วนะฮะ ในโลกแห่งความเป็นจริงข้างนอกเนี่ย ถ้าจิตไม่มั่นคงด้วยอุดมการณ์ นะครับก็จะถูกกระแส ยิ่งไปยึดติดในกระแสในสื่อมากนะฮะกระสือมันจะดึงลงไปทางนี้ไปตามสื่อให้สื่อยกย่อง มาทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องสื่อก็โจมตี อันนี้ผมจะโยงเข้าไปในหัวข้อเรื่องว่าไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวร ในวงการบันเทิง นะครับเพราะอะไรครับ วงการบันเทิงหรือว่าสื่อ หรือว่าดารานี่นะฮะก็อาศัยสื่อ นะครับจะเป็นดาราคนนิยมชมชอบพูดคำใดคนก็คอยตามเชื่อ ดาราแปลว่าดาวภาษาบาลีแปลว่ามาจากคำว่าตาราตารา ภาษาไทยคือดาราคือแปลว่าดาว เพราะเป็นดาวเนี่ยเป็นเหมือนดารา ดวงดาวสกาวาวแสงอยู่กลางท้องฟ้าเวลาค่ำคืนใช่ไหม มันมี ดาวรุ่งด้วยดาวร่วงดาวตกก็มีเพราะฉะนั้นนี่นะฮะ เพราะฉะนั้นวงการสื่อและวงการบันเทิงนะถ้าไปเล่น จะถ้าเป็นพระปฏิบัติดีพระปฏิบัตินะครับท่านก็จะใช้สื่อ ท่านใช้สื่อเป็นเครื่องเป็นอุปกรณ์ไม่ใช่ใช้เป็นนาย ถ้าเป็นทาสของสื่อนะฮะ นี่นะฮะ เมื่อเป็นทาสของสื่อก็ต้องร้องไห้ตามสื่อเสียใจตามสื่อแต่ผมจะแยกในส่วนนี้ไม่ดีออกนะอันนี้พูดอย่างนี้ไปก่อนนะครับว่า ถ้าไปตามสื่อแล้ว ยกให้เขาชมเขาชอบล้านคนร้อยคนถูกใจโอ้ยคนกดติดตามเยอะ subscribe เยอะตามเขาก็เยินยอเยินยอ เพราะถูกใจเขาพูดอะไรถูกใจเขาถ้าตามสื่อถูกใจถูกใจมาตอนนี้ท่านบอก ใครจะคอมเมนต์ไม่ถูกใจนะหลังลาสิกขามาก็บล็อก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 ลบบล็อกลบบล็อกนะ อันนี้ยกตัวอย่าง ก็แสดงว่า สื่อที่มีคนติดตามเยอะ3 ล้านกว่าคนนี่ลดเหลือ2 ล้านกว่ากดถูกใจเนี่ยฮะ ดาวรุ่งก็กลายเป็นเรื่องเพราะอะไรตอนนั้นเขานิยมชอบตอนหลัง ทำไม่ถูกใจเขา เขาไม่ถูกใจอย่างไรครับ เขา ที่ <laughs> ผมเดาอย่างนี้นะฮะ ที่เขาอยากจะเห็นมหาไพรวัลย์ลาสิกขามานี่นะพูดจัดจ้านเหมือนตอนเป็นพระ พูด วิเคราะห์เรื่องการคณะสงฆ์มหาเถรสมาคมหรือสำนักงานพระพุทธศาสนา ที่ดูแลการคณะสงฆ์ท่านทำบกพร่องอย่างไรเขาต้องการอย่างนั้น นักวิชาการแนวพระพุทธศาสนา นะครับ อาจต้องพูดเลยว่ามีสองท่านมหาไพรวัลย์กับมหาสมปองที่ลาสิกขามานะฮะมหาไพรวัลย์ก่อนแล้วมหาสมปองตามมาทีหลัง แต่ว่าเข้าใจเลยนะครับความสุขของฆราวาสมี4อย่างนะครับอย่างที่เชื่อว่าธรรมหาปริญญาท่านรู้อยู่แล้วนะอัตถิสุขความสุขอันเกิดจากการมีทรัพย์มีเงินมีทองได้จับใจทรัพย์ทั้งสังหาริมทรัพย์ทรัพย์ที่เคลื่อนที่ได้ และอสังหาริมทรัพย์ทรัพย์ที่เคลื่อนที่ไม่ได้เช่นที่ดิน บ้านเคลื่อนที่ไม่ได้เคลื่อนที่ได้เช่นเงินทองรถลาอะไรต่างๆเนี่ยคนมีทรัพย์ก็มีความสุข โภคทรัพย์ความสุขอันเกิดจากการใช้จ่ายทรัพย์ที่มีอยู่เนี่ยมีเงินได้ใช้ของสิ่งที่อยากได้ได้ซื้อของมาต่อเติมบ้านอยากสั่งนู่นสั่งนี่อยากซื้ออะไรตามใจชอบก็เป็นความสุข อานันสุขความสุขอันเกิดจากการไม่มีหนี้ไม่มีสินไม่มีหนี้ไม่สินก็เป็นความสุขสบายจะตื่นจะหลับจะบ้านเล็กบ้านใหญ่ถ้าไม่มีหนี้ก็สบาย นะครับมีกิน อยู่ตามสภาพพอเพียงก็สบาย เราก็อนวัชสุขความสุขอันเกิดจากการทำงานที่ไม่มีโทษ นั่นคืองานสุจริตนั่นเองมีความสุขเพราะฉะนั้น มหาปริญญามาอยู่เป็นพระมาเนี่ยฮะเมื่อเป็นพระเนี่ยยอมรับ ท่านมีหน้าที่ศึกษาเล่าเรียนภาคเพียรปฏิบัติสันทัดการสอนนะสวดมนต์ภาวนาศึกษาเล่าเรียนภาคเพียรปฏิบัติสันทัดการสอน แต่ถ้าว่าเมื่ออยู่ในพระ เขาเรียกว่าปรทัตตูปชีวีต้องอาศัย ชาวบ้านใส่บาตรมาแล้วบางท่านก็ ปฏิบัติสมณธรรมเจริญความเพียรทางจิตเพื่อละ กิเลสในใจเจริญกุศลบุญบารมีไป นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกังวลเรื่องหาชาวบ้านเขา อยากจะถวายพระผู้ปฏิบัติดี เขาก็น้อมมาถวายเอง เป็นอย่างนี้แต่เมื่อขั้นศึกมาแล้วนี่นะครับ จะไปขอคนกินไม่ได้ก็ต้องหาเงินนะฮะอัตถิสุขต้องมีอัตถิสุขก่อนความสุขเกิดจากการมีเงิน เพราะฉะนั้น ทิด ไพรวัลย์ ทิดสมปองนะต้องเรียกกับทิดมหาไพรวัลย์ทิดมหาสมปองเนี่ยนะก็ต้องหาเงิน หาเงินอย่างไรครับอาศัยที่เมื่อก่อนลาสิกขาแล้วนะครับ ใช้สื่อ ในการ ทำให้คนชื่นชมนะมหาไพรวัลย์นี่เป็นนักวิชาการทางพุทธศาสนาเดิมทีท่านก็จะเน้นแบบเข้มๆรุนแรงหลังๆท่านออกมาแนวท่านบอกท่านออกจากใจท่านแหละท่านเป็นคนอารมณ์ดีหัวเราะ ด้วยพูดไปด้วยอะไรต่างๆคนก็ชอบมาในช่วงอารมณ์ดีเนี่ยคนติดตามเยอะโดยเฉพาะวัยรุ่น เราคนเพศชายเพศหญิงหรือไม่ใช่เพศชายไม่ใช่เพศหญิงนะก็ติดตามกันเยอะเลยเพราะท่านก็พูดไปถูกใจเขาก็กดติดตาม นะ ราส่วนมหาสมปองนั่นนะฮะ ท่านก็เป็นนักเทศ ธรรมะอินเทนหรือว่าธรรมะเดลิเวลี่นะฮะที่ท่านตั้งมาธรรมะแบบโดดเร็วบรรยายธรรมแก่นักเรียนอบรมเยาวชน จุดเทียนสองธรรมอบรมเยาวชนเรื่อยๆเลยจนกระทั่ง การพูดของท่านอินเทนเช่นถ้าว่าฟังธรรมะเราจะไม่โง่อะไรแต่ถ้าฟังโปเตโต้ถึงมารักแท้ก็ดูแลไม่ได้ ฟังธรรมะจะทำให้ปากรู้จักติดเบรกแต่ถ้าฟังเบิร์ดเสกถึงโอภามาพูดก็ไม่เชื่อนี่คำที่ท่านโดยท่านสมัยคนก็ วัยรุ่นก็ฟังทันสมัยแล้วก็ปฏิบัติได้จริงเขาว่าอย่างนั้นนะก็ คนก็นิยม แต่มาคั้นเมื่อราสิกขามาแล้วทั้งสองท่าน อาศัยที่มีฐานคือสื่อมีคนนิยมอยู่เพราะทุกวันนี้ต้องบอกว่า ยุคไทยแลนด์ 4.0 คือยุคความรู้บนฐานเทคโนโลยี เรามีเทคโนโลยีคือมือสื่อมีสื่อนี่แหละฮะ แต่ว่า สื่อที่มีอยู่เนี่ยฮะคนนิยมบางคนเอาสื่อคนติดตามเยอะๆบางคนถึงถูกแฮกไงฮะ พวกที่ต้องมาแฮกช่องเพจดังๆคนติดตามเยอะๆอย่างน้องอะไรเฮอริเคนอะไรนะฮะถูกแฮก ช่องเพจช่องอะไรมีคนติดตามเกือบ 900,000 อะไรต่างๆ 300,000 หรือเท่าไหร่หายไปเพื่ออะไรเขาก็ไปเปลี่ยนไปขายของคนติดตามพวกมันจะเด้งๆมันก็เป็นช่องเรียกว่าเป็นพลังสื่ออย่างหนึ่งเพราะฉะนั้น ก่อนเมื่อลาสิกขามาแรกท่านก็เห็นช่องคงจะเห็นช่องทางสื่ออย่างนี้คนติดตามเยอะ สนใจจะเป็นพระ ท่านก็เอาตรงเนี้ยมายังไงครับ ทิดมหาไพรวัลย์ก็ศึกมานำร่องก่อน ทิดมหาสมปองศึกลาทีหลัง ทิดมหาไพรวัลย์ก็มาก็ออกรายการนั้นแล้วกันนี่คนก็นิยมก็คิดว่าท่านจะเป็นนักเผยแผ่ที่ชี้ หลักอะไรตรงมาแต่ท่านก็บอกท่านเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดไม่ต้องไปตามใคร เขาอยากจะเป็นหลากหลายอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยความคิดของคนเป็นอย่างนั้น นะครับคนอย่างนี้เรียกว่าจะคนดื้อได้ไหมถ้าเป็นภาษาเรียกว่าทุพโจว่ายากดื้อใช่ไหม แต่ดูตรงมาท่านเป็นคนมั่นใจในตัวเอง ดื้อนะคือดื้อในสิ่งมั่นใจคือมั่นใจในตัวเองนะครับ แต่จะว่าดีไม่ดีทุกท่านพิจารณาเอง ท่านก็มั่นใจว่าท่านจะเป็นหลายอย่างนั้น แม้มีข่าวคนที่เลิกติดตามหลังๆอาจจะเป็นเพราะว่า ท่าน มีรายการหนึ่งท่านออกมาแล้วตอนหลัง ก็ท่านออกรายการไหนปุ๊บเราออกมันก็ต้องมีข่าวมันกระแสรายการหนึ่ง รู้สึกว่าจะสัมภาษณ์ท่านว่าท่านอยู่เพศไหนอะไรชอบ ชายหรือหญิงอะไรเงี้ย ท่านบอกท่านไม่ตอบหรือว่าท่านพูดกลางๆอะไรต่างๆเนี่ย ท่านก็บอกเป็นสิทธิ ไม่ควรจะไปถามคำถามอย่างนี้ มารายการล่าสุดนะฮะ นินทาประเทศไทย <laughs> ตอนนี้รายการถูกประเทศไทยนินทาก็มีเหมือนกัน นะครับตอนนี้นินทาประเทศไทย ก็บางคนก็บอกว่า เขาคุยกันก่อนแล้วนะว่าจะมาล่ำลากลางรายการแต่จะหายไปเลยมันก็จะยังไงก็อยากจะมาล่ำลา แต่มาเจออะไรไงบางคนก็แต่ยอมรับว่า ทิดเอกเขาเรียกทิดเอกนะฮะชื่อเล่นชื่อเอก นะครับมันนึกถึงเอกเนี่ยก็เป็นชื่อโยมพ่อ พ่อของท่าน ทิดมหาสมปองชื่อเดียวกันอย่างนี้ นะครับ ทิดเอกหรือว่าทิดมหาไพรวัลย์ ก็ตอบเป็นเรื่องๆเลยว่าเขาอยากจะหวังงั้นเขาก็ตอบอย่างรักท่านไปดูฮะ ผม ในช่องน้าเน็กเขาบอกว่า สึกมาแล้วผิดหวังอยากจะเป็นอย่างนั้นอะไรต่างๆเขาก็เขาเป็นตัวเขาเองอยู่แล้ว แล้วก็ขอออกเดินออกจากรายการซึ่งน้าเน็กบอกว่าไม่เคยมีอย่างนี้จากรายการมา แต่เขาก็รู้กันอยู่แล้ว ตอนหลังก็มา โพสต์กันว่า คุยกันอยู่แล้วจะไม่ต้องเหวอกลางรายการก็รู้กันอยู่แล้ว บางคนก็ออกมาขอโทษ นะน้าเน็กออกมาขอโทษที่อย่างนั้นยอมรับว่าแพ้นะ พิธีการชนะเหมือนกับเอาเป็นแพ้เป็นชนะกัน ก็เลย เป็นอย่างนี้ที่ผมต้องตั้งหัวข้อเรื่องว่าไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรในวงการบันเทิง เดิมทีคำนี้นะครับเป็นคำที่ท่านผู้หนึ่งกล่าวไว้ไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรใน นักการเมืองหรือ ในนักแสวงหาผลประโยชน์เพราะว่ามีประโยชน์โดยกันก็เป็นมิตรแท้กัน หรือเป็นศัตรูกันแต่ มีประโยชน์ก็เป็นมิตรแท้กันขัดประโยชน์ก็เป็นศัตรูกัน เป็นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ทิศมหาไพรวัลย์ก็ออกมาในแนว อย่างนี้แล้วยิ่งลดมาก็ ทำตัวท่านก็เหมือนกับ เป็นสิทธิของท่านนะฮะแต่ในปัจจุบันเขาเสรีเขาก็จะยอมรับกันบางคนบอกว่า บางคนก็พูดว่าท่านเหมือนตุ๊ดเหมือน ทิศนี่ทำตัวเหมือนชอบผู้ชายตุ๊ดแต๋วชอบอะไรต่างๆบางคนก็เลยผิดหวังเลยแทนที่ว่าจะพบท่านเป็นผู้คงแก่เรียน ผู้สามารถจะให้ความเคารพนับถือมาทำตัวแต่บางคนก็เข้าใจว่าท่านอาจจะบวชนาน18ปี เหมือนกับออกมาก็เป็นเหมือนกับวัยรุ่นใจแตกอะฮะก็ลงไปไม่ได้ห่วงภาพพจน์ เนี่ยอันนี้มันก็น่าเห็นใจคือพูดนี้ฮะบางทีผมเห็นคนถูกถล่มมากๆแล้วก็เกิดกรุณาความสงสารนะฮะ สงสารว่า แต่คิดไปคิดมาถ้าช่วยอะไรไม่ได้ก็ต้องอุเบกขาว่าเนี่ยท่านทำอย่างเขาทำอย่างนี้ถึงได้อย่างนี้ ทำอย่างนี้ได้อย่างนี้ ส่วนทิศมหาสมปองนะครับ ก็ ก่อนลาสิกขาก็ตอนหลังก็บอกว่ามีหนี้ในการนะครับเป็นพระอยู่10 กว่าล้านเพราะว่าท่านเป็นคนชอบสร้างบุญบารมีเหมือนกัน นะ มีแจกทุนการศึกษาแล้วตอนหลังไม่มี ทีมฟุตบอลอะไรท่านก็คงจะ ไปแล้วสุดท้ายก็ลาสิกขามานะเราก็ มาเฉลยตรงนี้ว่ามีหนี้สินที่ต้องหางานแต่ว่าก็เฉลี่ย 10% แต่พอได้เงินมา100ก็10 100 บาท10 บาทก็จะช่วยสาธารณกุศลสาธารณประโยชน์ ถ้ามี100 ล้านก็10 ล้านก็ช่วยสาธารณประโยชน์ประมาณนี้นะฮะ ก็ เจตนาอย่างนั้น แต่ที่แน่ๆแล้วทั้งสองท่านนี่ฮะ จะบอกว่าใช้ ท่านก็ได้ประโยชน์ตรงนี้นะครับประโยชน์ก็คงจะเป็นความสุขของท่านทั้งสองนะฮะ ที่ใช้สื่อในการแสวงหาอะไรต่างๆนี่แหละ นะครับ แต่นี่ เมื่อ ท่านมา ท่านทิดมหาไพรวัลย์ก็เป็นนักพรีเซนเตอร์ตอนหลังก็เมื่อจะออกจากรายการ นินทาประเทศไทยนะฮะก็เลยบอกว่า ตอนหลังก็อยากคิดถึงแม่ก็อยากจะไปอยู่จังหวัดจันทบุรีนะเป็นจังหวัดบ้าน เดียวกันเลยจังหวัดบ้านเกิดผมเลยจันทบุรีนี่นะครับ ก็น่าเห็นใจในฐานะที่เป็นไปเรียนลาพจน์ แล้วอาจจะถูกกระแสสื่อ จะว่าครอบงำไหมถูกกระแสสื่อครอบงำท่านไหมฮะ ถ้าท่านไม่หวั่นไหวนะฮะ เรียกว่า เรียกว่าณอโศกังวิชังเขมังท่านคงจะท่องในเรื่องของ มงคลสูตรได้นะครับ จิตตสะพุทธะธัมเมหิฮะถูกโลกธรรมเนี่ย สัมผัสและจิตไม่หวั่นไหวได้ก็ถือว่าประเสริฐ นะครับบางคนก็บอกว่าโอ้ถ้าเป็นคนอื่นถูกถามจี้อย่างนี้นะ จึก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 เนี่ย คงจะร้องไห้แต่ท่านก็ยังตอบแต่เป็นช็อตๆตามลีลาของท่านโอเค ผมก็นึกได้คติเลยว่า เสร็จนา ฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพลก็คงจะเป็นอย่างนั้นได้ แต่ตอนหลังนั้นได้ก็บอกว่าโอ้ผมไม่จำเป็นผมมีบ้านมีหลักฐานเป็นของตัวเองไม่ต้องไปเกาะกระแสใครดอกหลังจากขอโทษแล้วนะว่า ผมแพ้คุณชนะ เป็นกลายเป็นอย่างนี้เลยถึงได้คติตรงนี้ได้คติอย่างนี้ เพราะฉะนั้น อันนี้มาคุยในเรื่องเหตุการณ์ปัจจุบันเมื่อเราอาศัยสื่อเหมือนกัน ความจริงก็คิดดูว่าจะควรที่จะพูดไหมเรื่องอย่างนี้ คิดไปคิดมานะครับ ก็ เราจะคุยเรื่องอะไรเพราะว่าไม่ได้คุยให้ต่อเนื่องแล้วเพราะการที่จะมาพูดอย่างนี้ได้นะไม่ได้ ผมบางทีก็ตั้งใจจะพูดทุกวันแต่บางทีไม่มีอารมณ์ ใจที่คนเรานะจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนะ เมื่อจิตหรือใจไม่อยากจะทำแล้ว ก็กายก็ไม่ทำเหมือนกันครับ ยังไม่อยากจะพูดแต่นี่ไม่อยากจะพูดก็คิดจะเอาเรื่องอะไรก็เอาเรื่องนี้นะฮะ นินทาประสังสานินทาสรรเสริญ รายการที่ตั้งว่านินทาประเทศไทยอ่ะก็ต้องยอมรับคำนินทาของคนอื่นหรือของประเทศไทยจะนินทาคุณได้เหมือนกัน นี่เป็นอย่างนี้พ่อท่านบอกว่า แม้องค์พระปฏิมายังราคินมนุษย์เดินดินหรือจะพ้นคนนินทานะฮะ อันนินทากาเลเหมือนเทน้ำไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดมากรีดหินแม้องค์พระปฏิมายังราคินมนุษย์เดินดินหรือจะพ้นคนนินทา มนุษย์เดินดินหรือจะสิ้นคนนินทา เพราะฉะนั้น อยู่ในโลกนี้ยุ่งเฉพาะอยู่ในสมัยสื่อทุกวันนี้นะครับ ท่านอย่ากลัวคำนินทาสรรเสริญเลย เมื่อเขาติ ด้วยความหวังร้าย ถ้าเราไม่หวั่นไหวก็เหมือนกับลมกระทบศิลาแท่งทึบ ใช่ไหมครับหรือกระทบภูเขาหินเลย ภูเขาหินไม่ได้ล่มไปตามลมเลย ก็ลมปากแค่นั้นปลายปากกาแค่นั้นสื่อโซเชียลแค่นั้น ถ้าเรามั่นคงทำอะไรก็ตาม ด้วยตัวของตัว แต่ผมบอกก็เลยทั้งมหาสมปองทั้งมหาไพรวัลย์เนี่ย ไม่ใช่ได้เป็นตัวแทนของพุทธศาสนา เราจะโอ้ยมหาสมปองทำไมทำตัวอย่างนั้นวะนะทำให้มองว่าพุทธศาสนาทำไมสอนคนอย่างนี้ไม่ใช่ครับพุทธศาสนาท่านสอนดีท่านประเสริฐอยู่แล้ว คนที่สึกออกไป แล้ว ทำประโยชน์แก่สังคมประเทศชาติ เคารพถือมีมาก แล้วเป็นลักษณะผู้ปิดทองหลังพระด้วยไม่ใช่อาศัยสื่อถ้าไม่ได้เกาะสื่อสร้างสื่ออย่างนี้ให้คนกระเพื่อมเคลื่อมมีขึ้นมีลงมีชอบมีชังมีนินทาสรรเสริญ มีดาวรุ่งมีดาวร่วงมีดาวโรยไม่ใช่ครับ ท่านเงียบๆของท่านท่านก็ปฏิบัติของท่าน มั่นคง ช้าแต่มั่นคงไม่ดังแต่มั่นคง มี นะครับไม่ได้ไปอยู่ที่ยอดวิวยอดวิวบางครั้งนะฮะ เน้นปริมาณแต่คุณภาพไม่มี เหมือนกันนะฮะถ้าไปหลงอย่างนี้นะฮะหลงคำคนนะฮะ คำคนเขายอก็ลอยไปเขาด่าก็มีฟูมีแฟบนะเขาชมก็ฟูเขานินทาก็แฟบลงมาอย่างนี้ไม่ใช่บัณฑิต บัณฑิตย่อมไม่หวั่นไหวเพราะ คำนินทาสรรเสริญแต่ บัณฑิต เมื่อเขาจะตำหนิติเตียนอะไรก็ตามเราฟัง แต่กลั่นเอาเป็นประโยชน์เข้าแก่ตัวเรา อันนี้สมควร ถึงเขาบอกมีคำหนึ่งว่าติเพื่อก่อยอเพื่อสร้างฟังคำติเขาใช่เราอาจจะมองแค่มุมเรา แต่จริงๆโอ้สิ่งบกพร่องเรายังมีอีกหลายมุมที่เรามองไม่เห็นเขามองให้เราเป็นกระจกส่องเงาโอเคเราก็มาปรับปรุงพัฒนาตนเองอันเนี้ยสมควรที่สุด นี่นะครับ ผมจะไม่บอกว่า ทิดมหา สมปองทิดมหาไพรวัลย์ ที่ เขาผิดหวังเวลาสิกขาแล้วทำไม เขาอยากจะให้เป็นแบบนักวิชาการนะสอนไอ้ก็เป็นร้อยคนก็ร้อยความคิดแหละผมก็เชื่อว่าเขารู้ดีนานาจิตต่างต่างคนต่างคิดต่างจิตต่างใจอย่าว่าแต่ใจเขาใจเรายังขัดใจของเราเองนะใจเราของเราเนี่ยบางครั้งเป็นผีบางทีเป็นพระ บางขณะเป็นพรหมบางอารมณ์เป็นมารบางการเป็นยักษ์บางพักก็เป็นคนมันก็หมุนเวียนอย่างนี้ แต่ถ้าว่ามีหลัก ผมอะสงสารน้องนะฮะที่ลาสิกขาที่หลังก็แต่อย่างมหาสมปองเนี่ยนะอายุมากกว่าผมประมาณ4ปีมหาไพรวัลย์นี่อายุ น้อยกว่าผมประมาณ เกือบ10ปีนะ 8-9 ปีและเป็นคนจังหวัดจันทบุรีเหมือนกันแต่ว่าเมื่อลาสิกขามาแล้วเนี่ยท่านก็มีความสามารถและเปรียญธรรม9ประโยคผมได้แค่เปรียญธรรม7ประโยค นะครับเพราะฉะนั้นท่านหัวใบฉลาด แต่ถ้าใช้สื่อก็เป็นห่วง ว่า อย่างภาพต่างๆออกมานะฮะไม่ใช่ว่าไม่ดีอาจจะเป็นมิตรภาพเป็นอะไรอ่ะกับผู้ชาย อะไรต่างๆมันก็ทำให้มองว่า แต่ก็เสียนบุคคลนะถึงผมบอกแต่หลอกแล้วว่าอย่าเอามหาไพรวัลย์กับมหาสมปองเป็นตัวแทนพุทธศาสนาพุทธศาสนาสอนดีท่านที่ปฏิบัติดี หรือเข้าถึงอะไรดีดี เพราะท่านที่สึกออกมาผู้คงก่อเรียนแก่เรียนมีการงานมั่นคงในวงราชการหรือเอกชนท่านก็ทำท่านก็เจริญ ไม่ได้ แต่ว่าทางนี้ท่านจะใช้สื่อท่านก็โอเคเอาสื่อมาทำงานหากินเพื่อจะให้มีอัตถิสุขความสุขเกิดจากการมีทรัพย์เนี่ยท่านต้องความสุขคารวะในข้อหนึ่งคือต้องมีทรัพย์มีเงินนะท่านก็เอาสื่อตัวนี้มาสมปอง ไปตั้งค่ายเพลงไปร้องเพลงไปอะไรนั่นก็เป็นทางได้เงินของท่าน มหาไพรวัลย์ก็เป็นแนว นู่นนี่นั่นนะ ในการแต่ว่าทั้งสองท่านผมก็ว่าเก่ง พูดมาถึงตรงนี้นะฮะ ทำไมถึงต้องพูดขึ้นต้นว่า ไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรในวงการบันเทิงสิ่งดัดแปลงมาจาก <laughs> ไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรในหมู่นักการเมืองเนี่ย ก็เพราะว่า เห็นอย่างนี้เลยครับ เห็น คนที่อยู่ในรายการเดียวกันแล้วก็ออกมาถ้าออกจาก happy ending ก็โอเค นะครับแต่บางทีออกมาก็ เหน็บแนมกันทีหลัง มันก็ทำให้คิดถึงคติข้อนี้หรือว่าเสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพล ก็นึกตัวให้เหมือนกันก่อนเปลี่ยนการปกครองนะจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์ เป็นประชาธิปไตย 2475 นะฮะ คณะร่วมก่อตั้งในคณะแรกคณะราษฎร ตอนเพื่อจะทำกิจสามัคคีกันดีเมื่อเสร็จกิจแล้ว แตกกันแล้วทีนี้ โจมตีกันทำลายกันก็มีเมื่อสำเร็จกิจเป็นประชาธิปไตยแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าคิดที่มาความว่าไม่มีมิตรแท้และสุจิตถาวร แต่ถึงไรก็ตามนะครับที่ผมพูดมาอย่างนี้ เสนอให้สติปัญญาของแต่ละคนพิจารณา ผมชอบ จะติจะด่าจะว่าก็จะรับฟัง เพราะอยู่แล้วนะครับติจะด่าจะว่ามันเรื่องของ แรงลมแค่นั้นแล้วก็สื่อแต่เราก็มา พูดกันโดยพิจารณา นะครับเพื่อสื่อสายสัมพันธ์ต่อกันแล้วก็ ความจริงแล้วนะฮะ ผมได้ เตรียมเรื่องว่าจะเป็น EP 2นะครับในจดหมายจากหลวงพ่ออัสสปเถระ หรืออดีตพระพิมลธรรมนะฮะตอนหลังท่านเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์ อัดอาสภะอดีตเจ้าวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องเก่าที่ มีมา 2505 ประมาณนั้นนะฮะช่วงเดือนเมษา ก็หลายปีก็ไปหาดูบันทึกได้แล้วกันเอาเรื่องที่เป็นอินเทรนปัจจุบันเคลื่อนไหวนี่ก่อนแล้วกันเรื่องนี้ได้แหละ ก็คิดว่า เวลาพูดก็ต้องมีเรื่องพูดมีเริ่มพูด แล้วก็เวลาพูดไปสักพักก็ต้องมีเวลาหยุดพูดเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ขอยุติการพูดไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ